ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย อยู่ต่อหน้าต่อตาพี่น้องครับ ฝีมือผมเองนะพี่น้อง ตกปลานิลธรรมชาติครับ ด้วยเบ็ดไม้ไผ่อยู่สระบ้านป้าของพี่แพ้วพี่พาวแหละครับ วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง ตกสองรอบครับ ได้ปลามาเจ็ดโตครับ ช่วงสายได้สองโต ช่วงประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงได้อยู่ห้าโตครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ตกปลาจากสระที่เราเลี้ยงโดยธรรมชาติครับพี่น้อง ขึ้นมาเฮ็ดกินใหม่ๆ ครับพี่น้องเอ้ย ครับนี่ แซ่บครับ แซ่บ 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 เบิ่งเนื้อครับพี่น้อง เนื้อเขาสดอีหลีครับ กล้องโฟกัสบ่นี่ โอ้ย เนื้อพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ อันนี้ผมบั้งอยู่สามบั้งนะครับพี่น้อง ข้างละสามบั้งครับ โอ้ย เห็นบ่ เขาแตกไหม โอ้ เขาแตกเวลานึ่งแล้วเขาแตกออกงามๆ พี่น้อง เนื้อเขาสวยมากครับ เนี่ย เนื้อเขาสวยมาก เป็นปลาธรรมชาติเลยครับพี่น้อง สระที่ว่าพ่อตากับยายพี่แพ้วพี่พาวปล่อยไว้ 4,000 โตครับ นี่แหละ ปล่อยได้ประมาณปีหรือปีกว่าๆ นี่แหละครับ นี่แหละผลผลิตมาแล้วครับพี่น้อง แล้วผมก็สังเกตมีลูกปลานิลก็น้อยๆ ก็หลายโตอยู่เด้ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่เอามาปล่อยเนี่ย จะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาแล้วล่ะครับนี่ ตกปลา เอาปลาใหญ่ออกเพื่อให้ปลาน้อยได้มีพื้นที่หากินได้หลายครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่เบ็ดเหยื่อลอยใส่ปลาค่ออยู่ครับ ไปเห็นปลาค่อสวบหลายโตอยู่ สระนี่บ่ขาดปลาค่อจักเทื่อพี่น้อง หาโต โตละเป็นโลพุ้นล่ะครับนี่ อันนี้เป็นคลิปนึ่งปลานิล เป็นคลิปที่สองนะพี่น้อง คลิปแรกผมนึ่งปลานิลสองโตที่ว่าได้เที่ยวแรกสองโตนะพี่น้อง ใส่ยอดผักชะอมนะครับ แล้วก็ยอดอ่อนของผักอีลุ่มครับพี่น้อง แต่คราวนี้โอ้ย หิวข้าวแฮงบ่ไหว เอ้ย คลิปนั้นก็กินข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยสิมานึ่งปลาอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าครับ คราวนี้ก็สินึ่งปลานิลใส่ผักกุนตูนะครับพี่น้อง หอมๆ ครับ หอมมากครับ น่ากินมาก อย่า ผักกุนตูก็ปลูกอยู่บ้านตากับยายครับพี่น้อง ช่วงหน้าฝนแฮงงามครับ ฝนตกดูหลายแฮงงาม เนี่ยผมก็จิ้ม โอ้ เดี๋ยวๆ พี่น้อง ขออนุญาตเลยครับ เดี๋ยวเด้อ ผมหยิบจิ้มแป๊บหนึ่งครับ น้ำจิ้มเฮ็ดตั้งแต่ยามมื้อเว็นนั่นแหละครับพี่น้อง อ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ครับ เมนูนี้บ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับพี่น้อง ปลานิลก็อยู่ในสระนะครับเนาะ ผักคุณตู่ก็ปลูกอยู่บ้านป้าครับ บักพริกคุณยายก็ปลูกไว้ ก็สิมีน้ำปลาครับ กับผงนัวพี่น้อง กับกระเทียมครับ แต่ว่าก็ซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วครับ เมนูนี้ก็ตีว่า 0 บาท นี่ครับ เบิ่งเนื้อปลาธรรมชาติพี่น้อง เนื้อปลาที่เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติครับ ทีแรกก็หว่านหัวอาหารเขากินอยู่ พอเขาใหญ่เท่าแล้วก็บ่ได้หว่านนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยเขากินผักครับพี่น้อง ได้ผักได้หญ้าได้หยังมาลงครับ ได้พวกตัดต้นมงต้นไม้บริเวณบ้านก็อันใดพอเอาลงได้ก็เอาลงครับ เขากินเบิดพี่น้อง บ่เหลือครับ กินเบิดเลยล่ะ ของแซ่บเขาเลยแหละครับนี่ ผมก็สิเว้นระยะประมาณ 2 มื้อครับ ถึงจะไปตกเขาอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตกดูหลายย้านเขาตื่นครับพี่น้อง มื้อนี้ผมว่าสิเอาตัวที่ 6 ครับ สิเอาตัวที่ 6 แต่ว่าค่ำแล้วก็บ่ได้จักเทื่อครับ ก็หลุดอยู่ดอกพี่น้อง หลุดอยู่ดอก ผมดึงเร็วขึ้นเร็วโพด ปลามันกินดีอยู่ ตกอยู่หม่องเก่าอยู่ใต้ฮ่มบักม่วงแหละครับ โอ้ ปลากินดีครับ ตรงนั้นหม่องเดียวเลยครับนี่ ได้ทั้งหมด 2 มื้อได้ทั้งหมด 11 ตัวครับ ปลานิลมีตัวงาม นี่ครับ พี่น้อง หอมอีหลีครับ เบิ่งเนื้อเขาแหม ผมมักแต่เนื้อแบบ ตะกี้เราก็ไปซื้อแต่ปลาตลาดนะพี่น้อง อันนี้ปลาที่ว่าเราเลี้ยงเองครับ เราเลี้ยงเอง ตกเอง เฮ็ดเองทุกอย่างทุกขั้นตอนครับ เบิ่งเนื้อเขาแหมพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เนื้อเขานี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง สดอีหลีครับ ตอนนี้ผมเอามาขึ้นน้ำ ผมก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างนะ ผมก็คั่วเขาครับ จัดการเขาแล้วคั่ว เอาขี้เขาออก แล้วก็เอาเกล็ดเขาออก แล้วก็บั้งๆ ครับ แล้วเอาขึ้นนึ่งเลยครับ ผมค้างหม้อนึ่งก่อน กะว่าให้น้ำเดือดก่อนพี่น้อง ผมก็จะเอาปลาลงครับ ผมย้านคาว โอ้ นี่ โอ้ย เราผักคุณตู่ดับคาวจะหา โอ้ แซ่บขนาดพี่น้องครับ นี่ผมก็สิกินปลาครับ ผักคุณตู่กับนี่แหละ น้ำจิ้มซีฟู้ดผมนี่แหละ จิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้ก็ลืมคนใหม่ครับพี่น้อง ลืมทรงใหม่ แต่ว่าก่อนกินก็สิทรงใหม่อยู่ดอกครับนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนื้อปลาธรรมชาติ เนื้อเขาหวานอีหลีครับ เนื้อหวานอีหลี คลิปแรกเป็นคลิปแรกๆ ก็คลิปต้มปลานิลใส่กับตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย ก็แซ่บครับ ซดน้ำกวกๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก คลิปนี้ก็สิเป็นนึ่งปลาครับ สามตัว สามตัวก็จะเป็นคุณพ่อเหมาผู้เดียวครับ ลูกสาวบ่กินนำ อ้าว บ่เป็นหยัง ลูกสาวก็ซื้อแกงถุงมาแล้วล่ะครับ มีปลาก็บ่กินดอกผม ลูกสาวผมก็ได้ แต่ในสระก็สิมีพวกปลาค่อนาครับ ปลาเข็งนา แล้วก็ปลาดุกนามีอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็พวกปลาสลิด ปลาหมอเทศมีอยู่ครับ แต่ว่าสิเอาเขามาขึ้นมากินก็สิยากอยู่ดอก พวกปลาพวกนี้ ปลานิลนี่เขากินง่ายครับ นี่แหละ สดมากพี่น้อง สดทุกอย่างครับ สดฮอดใบตองหมดเลยพี่น้อง พุ้นน่ะใบตอง ผมก็เอาใบตองฮองนะครับเด้อ ใบตองก็สดครับ ปลาก็สด ผักคุณตูก็สดพี่น้อง สดๆ จากธรรมชาติเลยครับ นี่ธรรมชาติโดยตรง ตกปลาจากบ่อธรรมชาติที่เลี้ยงไว้โดยตรงครับ เป็นวิถีธรรมชาติพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวให้เบิ่งอันผู้นอนเฝ้าพ่อจักหน่อย นี่ได้กินไปครึ่งโตแล้วครับนี่ คุณแบ็ค คุณแบ็ค แม่บ่เห็นฮอดลูกกะตาเลยลูก เงยหน้าจักหน่อยเร็ว เงยหน้าจักหน่อยเร็ว พ่อก้มไปคนนี้ พ่อปวดขาลูก นอนเฝ้าพ่อครับ ทีแรกก็แอ่วเมียวเมียวเมียว พ่อก็เลยจัดการให้กิน เพราะว่าสองตัวแรกผมกินเหลืออยู่ครึ่งตัวครับ ก็กะไว้ให้เขานี่แหละ เวลาเขาแอ่วผมก็จัดการให้เขากินครับ กินแล้วก็นอนละสบายแล้ว คุณแบ็ค สบายปานแมวเนาะ แบ็คเนาะ ลูกเนาะ โอ้ย สบายปานแมวเนาะหนูนี่ลูก กับผมเป็นแมวเนาะ <laughs> ตะกี้สิเป็นโกโก้นอนเฝ้าครับ ตอนนี้โกโก้นอนเฝ้าพี่อยู่ในห้อง บ่จะออกไปไหนเลย ก็นี่แบ็คสิมานอนเฝ้าพ่อแทน เพิ่นได้กินผมนึ่งปลา โอ้ เพิ่นหอมแต่ละ เพิ่นแล่นกระโดดฮอดขึ้นเตาแก๊สพุ้นครับนี่ <laughs> ดีบ่เป็นแมวปิ้งย่าง แบ็ค ไปหยังลูก ไปแล้ว ไปเห็นจิ้งจกครับ มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับเด้อ มื้อนึ่งปลาครับ นึ่งปลาที่ว่าเฮาเลี้ยงจากบ่อธรรมชาติพี่น้อง เดี๋ยวสิ ผมเห็น มื้อนี้ผมไปจอบเบิ่งอยู่คลองนะครับเด้อ อยู่คลองมีปลาเข็งนาขึ้นหลายโตอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิไปตกปลา คลิปตกปลา คลิปตกปลาอยู่คลองให้พี่น้องเบิ่งจักคลิปอยู่ครับ สิปลาธรรมชาติกับปลาที่เฮาเลี้ยงไว้ ผมสิ <laughs> ตกปลาธรรมชาติได้บ่ ปลาที่อยู่คลองธรรมชาติได้บ่ครับ โอ้ย มื้อนี้เล่นซะเบ็ด ไอ้สายเบ็ดขาดเลยพี่น้อง โอ้ สายเบ็ดขาดครับ ตัวที่สาม มื้อนี้จะเป็นตัวที่สี่ครับ ประมาณตัวที่สี่ ตัวที่สี่บ่ฮึ หรือสองตัวแรก เออ สองตัวแรก ตัวที่สองของมื้อนี้ครับ พุ้นละ ลากอันเบ็ด ลากด้าย ลากไอ้ทุ่นไปในกลางน้ำพุ้นนะครับ ทีแรกว่าสิลงไปเอา เอาไปมา พอไปใกล้ฝั่งก็เลยเคลียร์เอาครับ โอ้ ตัวงามอยู่ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ นึ่งปลานิล นึ่งปลานิล พี่น้องเบิ่งเนื้อใกล้ๆ อีกทีหนึ่งครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เนื้อสดขนาดครับพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวเลยครับเด้อนี่ อันนี้ผมก็จะฉีกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยั่วๆ พี่น้องขนาดครับนี่ แซ่บขนาดครับพี่น้อง สดอีหลีครับ สดกว่านี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ปลาเนี่ยสดอีหลี เอาขึ้นมาจากน้ำก็มาเฮ็ดเลยครับนี่ สด รสสดสุดๆ แล้วครับ สดที่สุดแล้วล่ะ <coughs> โอ้ย ขออภัยด้วยครับพี่น้อง นะครับ กับพาพี่น้องมาเบิ่งอันนึ่งปลาครับเด้อ นึ่งปลาฝีมือไปตกเองเนี่ยพี่น้องครับ ตะกี้ก็สิเป็นนึ่งปลาที่มาจากตลาด มาจากพ่อตาไปหามาเนี่ยครับ อันนี้ฝีมือผมเองนะครับพี่น้อง ครับ มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องเด้อครับ ก็ฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ นึ่งปลานิลกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ใส่ผักคุณตู่ แซ่บขนาดครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ